โอเคค่ะ
โอเคต่อทีครับ
อืมกาวค่ะ
โอเค
กระดาษสีค่ะตังไกรค่ะ กระดาษลังค่ะ
โอเค
ผีค่ะ
โอเคค่ะ
กาวค่ะ
เอากาทาที่ตรงไหนคะ
หาที่เอ่อกล่องค่ะ
ที่ขวดน้ำนะ
แก้ขวดน้ำ
เอาตัวกาไม่เขาหน่อยช่วยทำกันเอาขวดอันนี้คน
ลองลองทำเองได้
กาทาที่ขวดน้ำนะคะ
เป็นมัน
ต้องที่ครับอันนี้ค่ะ
เอาคนละอันกันนี่นะคะ
ดูค่ะคน
ทาที่ขวดน้ำให้ทั่ว
มันที่ขวดน้ำไม่รั่วรั่วนี่ค่ะแม่คะพี่คะ
งาน
ๆอ่าแล้วก็ใช้กระดาษสีหรือว่ากระดาษห่อของขวัญนะคะห่อ
เอามีดห่อค่ะได้แล้วค่ะเยอะแล้ว
นี่ค่ะเป็นอันนี้ค่ะอันนี้
วินห่อเลยลูกเดี๋ยวมันเยอะเกินมันไม่มันมันเปียกได้ค่ะมันเยอะเกินแล้วนะของเรา
พอแล้ว
ได้มันเยอะเกินแล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูคุณแม่ดูแม่ครัว
ค่ะ
ใช่ค่ะห่อแบบนี้ค่ะห่อเลยค่ะไม่ได้
ลูก เห็นไหมมันเยอะเกินแล้วของเรา
ทำผิดเอง
กาวเยอะเกิน
โอเคแบบนี้ค่ะ
ทั่วยังลูกขอตัวช่วยช่วยตัวเอง
เอามืออ้อนออกมา
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะไม่ได้
แต่ไม่ทั่วแต่
แม่ค่ะแม่ค่ะผมไม่สุดเลย
อ่านี่นะคะก็จะได้แบบนี้
นี่ค่ะจะแบบนี้
อืม
ฟ้าบะ
อันนี้
โอเคมีค่ะทาเลยค่ะติดเลย
เลยเก้าเก้าเนื้อออก
นะคะ โอเค
แล้วคุณจะคุณก็จะดูในตัวสับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อีกอันหนึ่งได้แล้วออกเยอะแล้ว
แล้วก็เทไปเลย
อืม
เอา
เราต้องทาเยอะๆเลยเหรอคะ
ทายทั่วทั่วไม่ต้องเยอะเกินค่ะ
เยอะๆฮะอืม
ให้เป็นสีขาวทั้งหมด
อืมแบบนี้เหรอคะ
ค่ะถูกต้อง
เสร็จหรือยังคะ
เดี๋ยวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่า แล้วก็
แม่อยู่ค่ะ
แล้วก็เอาขวดมาติดตรงที่ฐานมันนะคะอ่าติดนะคะ
นะคะ
นี่ข้างหนึ่งโอเค
มีแบบนี้นะคะไปส่งคุณครู
เราก็รอให้มันแห้งก่อน
อู้รอให้มันแห้งก่อนนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็เอาตกแต่งด้วยริบบิ้นนี้นะคะ ขอกาวหน่อยค่ะ ตกแต่งด้วยริบบิ้นให้สวยงามนี่ติดตาตกแต่งนะคะ
เป็นเพลงไงอ่ะ
ช่วยก่อน
ถ้าเรามันตัดมันเป็นเพลงไงอ่ะคะถ้าเราตัดมันเป็นเพลงไงเหรอคะ
ไม่ไม่ได้ติดไม่ได้
เดี๋ยวเลือดออกค่ะ
มันต้องถักเนาะมันต้องยังไงต้องทำยังไงคะถ้าเรา
ต้องรีบไปล้างครับพอรีบพอเลือดเสร็จแล้วรีบไปล้างครับ
อืมได้แล้วเอาไม่ค่ะ
ยา
เสร็จแล้วค่ะช่วยกันดู เสร็จแล้วนะคะ กล่องดินสอของน้องมิลีนี่ โอเคนี่ค่ะ
มีนวดบายก่อนลูก
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆไหนโชว์ไหนโชว์ใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ โอเค
ที่
ขอบคุณค่ะ
ที่ ที่ที่
สวัสดีค่ะ
คุณครูกี